วันนี้เน่ก็เลยจะมาทำเป็นเมนูเยลลี่ไมโลใส่ขวดพร้อมดื่มนะคะ ไมโลเยลลี่แหละอย่างนั้นเลยนะคะ ก็เป็นนมอันนี้ก็ไม่ถึงกับหวานมากนะคะ แต่ตัวเยลลี่คือเขาจะหวานไมโลเข้มข้นเลยค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะ เอาไว้ให้เราทำทานเองที่บ้านก็ได้ หรือว่าเอามาทำขายกันก็ได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ สูตรที่เน่อยากมาแชร์ก็จะเป็นสูตรที่เราจะทำขายแบบ Delivery ได้ง่าย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ วันนี้เน่ก็เลยจะมาทำเป็นเมนูเยลลี่ไมโลใส่ขวดพร้อมดื่มนะคะ เราจะทำเยลลี่ไมโลไปกับนมสด แล้วก็ใส่เป็นไมโลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำตามกันดูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นที่เยลลี่ไมโลกันก่อนเลยค่ะ แน่นอนค่ะพอเป็นเยลลี่ไมโลเนี่ยก็จะมีวัตถุดิบก็คือไมโลผงไมโลนี่แหละนะคะ เสร็จแล้วค่ะนี่จะมีนมผสมนะคะ วันนี้เนี่ยใช้เป็นของ B&F ก็คือถ้าใครใช้นมผสมนมข้นหวานข้นจืดปกติคือใช้ได้เลยนะคะ เอาที่เรามีอยู่เลยค่ะ แล้วเนี่ยก็จะมีผงเจลาตินนะคะ เป็นตัวทำเยลลี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นนะคะ ก็คือเดี๋ยวเน่จะเริ่มต้นด้วยการแช่ตัวเจลาตินไว้ก่อนนะคะ วิธีการของเราค่ะเน่ก็จะใช้น้ำเย็นนะคะ แนะนำว่าให้ใช้น้ำเย็นค่ะ น้ำเย็นเน่จะใส่ไว้ที่ 100 ml ค่ะ ใส่น้ำเย็น 100 ml เสร็จแล้วเราจะใส่ผงเจลาตินนะคะที่ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ 1 ช้อนโต๊ะก็คือใช้ช้อนอันนี้ได้เลยนะคะ 1 ช้อนโต๊ะพูนๆหน่อยค่ะ นี่พูนนิดหน่อยแบบนี้นะคะ แค่นี้แหละค่ะพอละ ถ้าเราอยากให้เขาแข็งมากนะคะ เป็นแบบเยลลี่แข็งๆเราก็คือใส่มากกว่านี้ก็ได้นะคะ ใส่ผงเยลลี่ไปเยอะกว่านี้ก็ได้ค่ะ อันนี้เนี่ยคืออยากให้เขามีความแบบ soft ๆเป็นเยลลี่สไตล์ soft ๆนะคะ นุ่มๆ เนี่ยก็เลยใส่เป็นผงเจลาตินไว้แค่นี้ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของไมโลกันนะคะสำหรับไมโลค่ะ เราต้องให้เข้มข้นนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราไป top หน้าเป็นนมสดเป็นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าหากว่าไมโลเราจืดอะค่ะพอเราไปใส่เป็นพวกนมพวกอะไรมันก็จะทำให้มันก็จะยิ่งจืดเข้าไป เพราะนั้นไมโลเราต้องเข้มข้นเลยค่ะเนี่ยก็เลยมีสูตรแบบนี้นะคะ น้ำร้อน 4 ออนค่ะ เราจะใส่ผงไมโลที่ 3 ช้อนนะคะ แล้วก็นมผสมค่ะที่ 2 ออนเห็นไหมคะ 4 3 2 นะคะ น้ำร้อน 4 ผงไมโล 3 แล้วก็นมผสม 2 ค่ะ เดี๋ยวเน่ใส่น้ำร้อนมาก่อนนะคะ เพราะฉะนั้นแก้วนี้เนี่ยเดี๋ยวเน่จะลองทำ3สูตรนะคะ เน่ก็เลยจะต้องใส่น้ำร้อนมาที่ 12 ออนค่ะน้ำร้อนที่ 12 ออนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องตักผงไมโลเนี่ยค่ะที่ 9 ช้อนนะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ เอาแบบเข้มข้นเลยค่ะ ใส่เลยนะคะ 9 ช้อน พูนๆหน่อยก็ได้ค่ะ 1 9 เรียบร้อยค่ะ พอเรียบร้อยแล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ ช้อนอันนี้คือช้อนโต๊ะหรือว่าช้อนตวงอันนี้นะคะ ช้อนตวงสีน้ำตาลนะคะ หรือช้อนโต๊ะได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ใช้ช้อนโต๊ะได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็คนให้ไมโลกับน้ำร้อนนะคะ ละลายให้ดีก่อนเลยค่ะ พอเราคนไมโลเรียบร้อยแล้วค่ะ นมผสม ต่อ1สูตรคือ2ออนใช่ไหม อันนี้เท่ากับ3สูตรนะคะ เราก็ใส่นมผสมไป6ออนค่ะ แก้วนี้เป็นแก้วตวง ถ้าเต็มแก้วก็คือ1ออนครึ่งนะคะ เท่ากับนี้ก็จะใส่ไป4ถ้วยค่ะ 1 4เรียบร้อยค่ะ ถ้าหากว่าใครที่ไม่ได้ใช้เป็นนมผสมแบบนี้นะคะ แยกนมข้นหวานข้นจืดนะคะ ถ้า6ออนแบบนี้ก็หมายถึงเป็นนมข้นหวานที่4ออนนะคะ แล้วก็นมข้นจืดที่2ออนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะเห็นไหมคะ ตอนนี้เราได้ตัวไมโลเข้มข้นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวนี้จะใส่ตัวผงเจลาตินนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมันจะล้นค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตเทเปลี่ยนภาชนะนะคะ เดี๋ยวนี้ใส่เหยือกอันนี้แล้วกัน เดี๋ยวล้น โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัวเจลาตินนะคะ ที่เขาเซตตัวแล้วเนี่ย เอามาใส่เลยค่ะ ชราบ แล้วเราก็คนให้เขาละลายค่ะ พอเขาละลายเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็เอามาใส่ขวดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเทตัวไมโลเข้มข้นเยลลี่ของเราเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปในแต่ละขวด อันนี้เป็นขวดขนาด 250 ml นะคะ เดี๋ยวนี้จะใส่ไปขวดละที่ 100 ml ค่ะ ก็ใส่ไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครอยากใส่มากใส่น้อยก็เอาที่เราชอบได้เลยนะคะ นี่ก็ใส่ไปค่ะ ขวดละ 100 ml ตอนนี้นะคะ เท่ากับว่าสูตรนี้เนี่ยเน่ได้มาเป็นเยลลี่ไมโลที่ 7 ขวดนะคะ โอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปแช่เย็นกันก่อนเลยค่ะ เอาเยลลี่ไปแช่เย็นก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาทำในส่วนต่อไปค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เยลลี่ไมโลที่เน่ทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ยค่ะ ก็แช่เย็นมาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้เยลลี่ของเราก็เซตตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือถ้าบีบดูคือเขาจะไม่ได้แข็งแบบวุ้นนะคะ มีความแบบยุนยุนเนี่ยค่ะ ยุนยุนแบบเยลลี่นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราก็จะมาทำเป็นเมนูกันนะคะ เราจะได้ไปทำขายได้ค่ะ เนี่ยก็จะมีเมนูเป็นแบบ2แบบนะคะ แบบหนึ่งก็คือทำเป็นนมสดเยลลี่ไมโลนี่เลยค่ะ อีกแบบหนึ่งก็คือเราจะทำเป็นนมไมโลไมโลนะคะ นั่นก็คือทำเป็นนมไมโลแล้วก็ไปกับเยลลี่ไมโลค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาทำนมไมโลไมโลกันก่อนแล้วกันนะคะ เนี่ยก็จะมีสูตรง่ายๆค่ะ ก็คือว่าเดี๋ยวเราก็จะใช้แค่ตัวผงไมโลแล้วก็นมสดเท่านั้นเองนะคะอ่ะมาดูสูตรกันสำหรับนมไมโลที่เน่จะมาทำให้เป็นแบบเอามาเติม top หน้าข้างบนเยลลี่ไมโลเนี่ยค่ะ เราจะไม่ได้ ให้แบบหวานมากแล้วนะคะ ทีนี้ไมโลเนี่ยผงไมโลเนี่ยคือเขาจะมีความหวานของเขาอยู่บ้างแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะสูตรที่เน่จะใช้นะคะ เราอยากจะได้เป็นความแบบเหมือนเราดื่มนมไมโลเข้มข้น แล้วมาเจอกับเยลลี่ไมโลเข้าไปอีกอย่างนั้นนะคะ เน่จะอัตราส่วนที่เน่จะใช้ก็คือเน่จะใช้น้ำร้อนที่ 1 ออนซ์นะคะ บวกด้วยผงไมโลเนี่ยค่ะ 2 ช้อนตวงอันนี้นะคะ หรือ 2 ช้อนโต๊ะ แต่เอาเป็นแบบไม่ต้องพูนนะคะ เอาเป็นแบบพอดีพอดีอย่างนี้เลยนะคะ ได้ตวงง่ายๆ 2 ช้อนตวงอันนี้นะคะ เอาพอดีพอดีค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็มาเติมนมสดมาดูกันดีกว่าค่ะ ถ้า 1 สูตรเนี่ยใช้ก็คือน้ำร้อน 1 ออนซ์ แล้วก็ผงไมโลที่ 2 ช้อนนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเน่จะทำสัก 4 สูตรแล้วกันค่ะนี่เดี๋ยวเราทำ4สูตรหน้าเนาะเดี๋ยวเน่ก็เลยจะใช้เป็นน้ำร้อนที่ 4 ออนซ์นะคะ น้ำร้อน 4 ออนซ์ค่ะ เพราะฉะนั้นเน่จะใส่ผงไมโลเนี่ยค่ะ 8 ช้อนตวงนะคะ ช้อนตวงนี้เลยไม่ต้องพูนด้วยนะคะ เพราะว่าคือเราแค่ต้องการความไมโลเข้มข้นหน่อยค่ะ แต่ถ้าใครอยากจะได้เข้มข้นมากน้อยก็ปรับสูตรของเต็งได้นะคะ 1 8 อันนี้พอเสร็จเรียบร้อยเราก็คนนะคะ แค่ให้ไมโลเขาละลายเท่านั้นนะคะ พอเน่คนละลายเรียบร้อยนะคะ เน่ก็จะใส่นมค่ะ 4 สูตรก็คือเท่ากับเน่จะใส่ 12 ออนซ์นะคะ ก็อันนี้ถ้าเต็มอันนี้ 4 ออนซ์ค่ะ ใส่ 3 ครั้ง 1 3 แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เน่ก็จะมาเทลงไปเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ เทจนเกือบเต็มค่ะ ทีนี้อันนี้เราจะได้เป็นความแบบไมโลไมโลเรียบร้อยแล้วนะคะ ไมโลเยลลี่ไมโลค่ะ เสร็จแล้วค่ะ พอเป็นอันนี้เราจะทำเป็นแบบนมสดเยลลี่ไมโลนะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ เน่ก็เทนมสดค่ะรสจืด ตามลงไปเลยค่ะ เกือบเต็มขวดนะคะ เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมขายได้แล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาชิมกันก่อนละกันนะคะ ว่าสูตรที่เน่ทำเนี่ยให้เยลลี่ไมโลรสชาติเป็นยังไง พอใส่กับนม พอใส่กับความแบบนมไมโลนะคะ จะออกมาเป็นยังไง มาชิมกัน โอเคนั้นเดี๋ยวเน่มาเริ่มชิมที่นมไมโลแล้วกันนะคะ นมเยลลี่ไมโลค่ะ แล้วก็เอาแล้วนะคะ อันนี้จะได้ความแบบเยลลี่หยุ่นๆของไมโลเลยนะคะ นี่ดูดก่อน ก็คือเราก็ได้ความแบบไมโลเยลลี่แหละ อย่างนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วถ้าสมมติว่าเราคนๆนะคะ ให้เข้ากันลูกค้าซื้อไปคนเล่นได้เลยค่ะ นี่จะได้แบบมีความมีกิมมิคให้ลูกค้าเล่นเห็นไหมคะ มันจะมีความไมโลค่ะที่มันขึ้นมาผสมกับนมให้เราเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็นมเราก็จะมีความเป็นไมโลละ อร่อยอะ เห็นไหมเยลลี่ไมโลก็ได้นะ อร่อยด้วย ก็เป็นนมอันนี้ก็ไม่ถึงกับหวานมากนะคะ แต่ตัวเยลลี่คือเขาจะหวานไมโลเข้มข้นเลยค่ะ ทีนี้มาดูไมโลไมโลของเรากันบ้างนะคะ อันนี้อร่อยมาก เพราะว่าก่อนจะทำคลิปอะค่ะทำชิมมาเรียบร้อยแล้ว เอาเฉพาะไมโลก่อนนะคะ ก็จะหวานเบาๆแล้วค่ะ แล้วก็เข้มไมโล อันนี้เพราะว่าไมโลเขามีความหวานเขาอยู่แล้ว เราไม่ได้เติมอะไรเลยนะ เสร็จแล้วค่ะ มา กินเยลลี่ด้วยนะคะ อร่อยอะ ไมโลไมโล ไมโลเยลลี่ไมโล อร่อยจริงๆอะ เนี่ยว่าเด็กๆน่าชอบ คือเพราะว่ามันจะมีความแบบความเยลลี่ไมโลอ่ะแบบนั้นอ่ะมันเข้มข้นนะคะ อร่อย โอเคค่ะ เน่มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไปลองทำขายกันดูได้เลยค่ะ เน่เชื่อว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูค่ะ ที่ทำให้ร้านเราอ่ะมีเมนูใหม่ๆ แล้วก็ขายดีขายง่ายนะคะ ถ้ายังไงลองทำกันแล้วเนี่ยชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูแบบไหนบอกมานะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ แล้วก็เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะ หรืออยากจะมีคำแนะนำติชมได้หมดนะคะ ยินดีรับฟังค่ะ แล้วก็ถ้าชอบเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม Subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้ค่ะกับเมนูเยลลี่ไมโลแล้วเราก็มาทำเป็นนมสดเยลลี่ไมโลนะคะ กับนมไมโลไมโลของเราค่ะ นมไมโลเยลลี่ไมโลของเรานะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ อร่อยมากไปลองทำกันดูนะคะ ก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ